ป่าตำระเบิด
ค่ะ เอาตำป่าก่อนนะคะ
นี่ครับ ของหลวงพ่อขายทาง
ตำป่า
ตำป่าตำเบิด ก๋วยเตี๋ยว ข้าว ก่อนวะ
บ่ฮ้อนก็มันใหญ่ เดี๋ยวสิได้ตำป้าให้ตัวนี้ก่อนแล้วสิได้ไม่เห็ดสุกี้ให้ตัวนี้
บ้านเหรอ
บอก เพิ่นกินอยู่นี่
อ๋อ
แต่ว่าตำระเบิดน่ะตำระเบิดน่ะคือกลับบ้าน
ตำป่าตำระเบิด
อันนี้ป่านะคะ 3 คนใช่ไหม3 คน เดี๋ยวได้ค่ะเด้อ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ตำป่ามาแล้วนะเจ๊ เอา อันจานได้แล้วเนาะ แล้วกินนี่ไปก่อนนะคะเด้อขอเห็ดสุกี้เห็ดตัวนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ากินไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะหมุนเวียนให้นะคะ เดี๋ยวจะหมุนเวียนให้นะคะ
สวย
แม่ซอยผักสุกี้ไว้ใส่วะ เอ๊ะซอยผักสุกี้ไว้ใส่แม่ซอยแล้วนะ ซอยล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพิ่นมาจากสมุทรปราการเพิ่นต้องพิสูจน์นะว่าสุกี้อันไข่วิทยาศาสตร์มันสิ แซ่บบันไดสิ ถ้าเบิ่งโลก
แต่กับว่ายังจักอย่าง
จ้า <laughs> ชนะเลิศบัดจ้า เอามา
Number one
เอามาฮะมาตนะฮะ นัมเบอร์วันปะนะ เอามา อันนี้วิทยาศาสตร์มาเอาทีหลัง พอวิทยาศาสตร์มันลวกไม่นานไง
ไข่ต้องลวกเลยเหรอ
ลวกด้วยเก่งปัจจุบันเขาลวกอีกเขาต้องผ่านความร้อนซะก่อนนะ เก่งไม่รู้อะไร เห็นไหมมันต้องลวกนะคะอันนี้พระราชลวกนะคะ
เออพระราชลวก ไหน บอสเก่ง บอสเก่ง เออ
มันต้องรวดเร็วนะคะสาบไดเดอร์ลูกค้ารอนานค่ะ
จะสวย
ก็สิรอนานเพื่อกระสั่งหลายอย่างเนาะ
ไม่สวย
น้ำมันออกจะดำ เพราะน้ำซุปมันดำมันเนี้ย มันเป็นน้ำตกไง มันเข้มข้นมันอร่อยจริง ใครวิทยาศาสตร์อยู่ข้างล่างนะคะ พ่อแม่เอาโป๊กมาหั่น ใครวิทยาศาสตร์อยู่ข้างล่างนะคะกับปูอัดนะคะพ่อแม่เอาติ่งกันจ้า
จ้าจ้า
อามาเลยจัน
จะเห็นบ่แสบเลยบ่
ไอ้จ้า บ่เสียบกับซากมาแต่เบิดจ้า ทีนี้อ่ะรอเอาตำกลับบ้านนะคะขอดูแลต้นนั้นต่อนะคะ ตำอะไรต่อตำระเบิดนะคะ
ตำระเบิด
ตำระเบิดอันนั้นลวกแล้ว
หมดแล้ว
เต้ามือนี่ห่อนเด้อกิ่ง มันร้อนจ้า
ไม่หากลางคืนหาคำตอบ
ตำระเบิด ลืมลวกลูกชิ้นลืมลวกระเบิดใส่
จะไปพรุ่งนี้แล้วกลับ28
อันนี้คือลูกระเบิดนะคะ อันนี้ระเบิดปิงปองนะคะ
เอ๊ะจะเห็นบ่ จะพวกจะกินไว้เลยสุด น้องกี้เคยมึงให้เบิ่งเด้อ เจ๊หอยเลยสุด ไปหรือยัง มาดูเลย อันที่เขา ทางมาแสดงเขาเพราะ
<laughs> เห็นไหมคะใครวิทยาศาสตร์เห็นไหมคะ ฮามาเจริญฮามัง เห็นบอไม่ได้กินไข่วิทยาศาสตร์แล้วมันก็แซ่บ มาเลยใครอยู่
อันหัว พอก่อน
มาแล้วนะคะ ต้นระเบิดนะคะ ต้นนี้นะคะมาแล้วนะคะ อาหารกิน